ได้ไพ่6ถ้วย ได้ไพ่3ถ้วย ได้ไพ่ห้อยหัวมีเรื่องเครียด ได้ไพ่4เหรียญ เหมือนกับเราจะเริ่มสบายใจบ้างแล้วแต่เราก็มีความเครียดอยู่บ้าง นะ ได้ไพ่ Star ได้ไพ่ The Sun คิดบวกไว้ คิดบวกไว้ ได้ไพ่ ปวดหัวใจ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคนวันเสาร์เนี่ย ถ้าเผลอๆนี่น่าเครียดเลยนะ เวลาที่เราเผลอๆเราจะมองดูเป็นคนเครียดๆอะนะ วันเสาร์ หน้าไม่ยิ้ม พอหน้าไม่ยิ้มมันกลายเป็นหน้ายักษ์นะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ยิ้มไว้ก่อนนะ มีโอกาสเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงเก่าๆนะครับ มีโอกาสเจอเพื่อนเก่าแฟนเก่า อะไรประมาณนี้ ก็เจ้าชะตาได้ไพ่ดี แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้ไพ่ Hangman Hangman นี่ แปลได้หลายอย่างไพ่แบบนี้นะ Hangman แปลว่าผู้เสียสละก็ได้ เสียสละ แปลว่าผู้ดูแลก็ได้ ดูแลคนอื่น หรือเสียสละให้คนอื่น แปลว่าการ คิดลบก็ได้ระวังการคิดลบอย่าคิดลบเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ บางทีก็ ถ้าคนทำงานประจำตำแหน่งนี้จะหมายถึงเรามักคิดไม่ดีกับ เจ้านาย คิดไม่ดีกับเจ้านาย ประมาณนั้น ซึ่งมันไม่จริงเจ้านายอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่เราคิดไปเอง ไอ้คนคิดไปเองเนี่ยน่ากลัว นะครับระวังความคิดนะจ๊ะสิ่งที่คุณคิดไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณคิดครับ นี่คือคำพยากรณ์เพราะนั้นทำใจให้เป็นกลางไว้นะ ถ้าคุณทำการค้า จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา แต่เดี๋ยวคุณก็หามาชดเชยทดแทนได้ ถ้าคุณทะเลาะกับแฟนแฟนก็จะกลับมา แค่นั้นแหละ มีการงอนง้อหรือกลับมาถ้าทะเลาะกันนะ ถ้าไม่ทะเลาะกันแล้วไปถ้าไม่มีแฟนกันแล้วไป มันอยู่ที่สถานะของคุณว่าเป็นม่ายไหมถ้าเป็นม่ายก็จะมีแฟนใหม่ถ้าเพิ่งมีความรักก็เดี๋ยวก็จะทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวก็ดีกัน แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกอีกประมาณนี้ถ้ายังไม่ได้อยู่กับใครนะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าคนวันเสาร์เนี่ย เวลาไพ่ขึ้นแบบนี้ ดวงดีนะ มีไพ่เดอะซันอยู่เร็วๆนี้ใครจะไปต่างประเทศหรือจะมีคนต่างประเทศมาหาใครจะ บางคนจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะคนที่กำลังสร้างตัวตนหรือทำออนไลน์ชื่อเสียงทำเงินได้เยอะนี่ นะครับไพ่2ใบเนี่ยเป็นไพ่ที่อยู่ตำแหน่งงานกับเงิน ชื่อเสียงทำเงินให้คุณได้ต่อเนื่องอย่างมหาศาลรักษาชื่อเสียงไว้ อย่าหน้าหงิกหน้างอ ยิ้มแย้มแจ่มใส มองโลกในแง่บวก นะทุกเช้าเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ที่ส่องมาและให้พลังงานที่สดใส ให้รับพลัง บวกพลังจิตใจที่ดี นะอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์และทำเงินได้อย่างมหาศาลในอนาคต2ใบนี้เป็นไพ่เงินล้านนะ ทำให้ได้นะคนวันเสาร์โอเคไหม อย่าคิดลบลุย นะคุณเหมาะสำหรับการค้าขายหรือพบปะผู้คนหมู่มาก เขาเรียก mass marketing มันเป็นเวลาที่เราต้องติดต่อคนหมู่มากหรือกระจายความรู้ความสามารถของเราให้คนปริมาณมากๆประชาชนทั่วไปเห็น นะยิ่งเห็นมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีคนเข้ามาหาเราหรือสร้างเม็ดเงินให้กับเรามากเท่านั้น นะครับ นี่ให้กำลังใจเลยอ่ะพิมพ์ดียิ่งขึ้น นะครับ อย่าจิตตกใครที่ป่วยอยู่ขอให้แข็งแรง ขอให้ มีกำลังใจฝ่าฟันปัญหาได้ใจคุณสมองคุณเนี่ยมันเป็นสองตำแหน่งเลยมันคิดลบ คิดลบ มาฟังผมแล้วเปลี่ยนความคิดได้เลยสิ่งที่คุณคิดไว้ไม่ใช่ ให้จำไว้สิ่งที่คุณคิดไว้ในใจหรือคิดลบกับใคร คิดอะไรไว้เนี่ยไม่ใช่นะครับ อีกข้อหนึ่งที่ผมจะพูดคือว่า ถ้าเกิดว่าคุณต้องช่วยเหลือใครเรื่องการเงิน นะครับก็ต้องช่วยใน ที่คุณไม่เดือดร้อนไม่งั้นเราจะมีปัญหาที่ต้องไปแก้ไขแทนคนอื่น เป็นผู้เสียสละหรือรับภาระแทนคนอื่น ถ้างานของคุณ drop มาพักหนึ่ง เดี๋ยวจะมีงานดีเข้ามาเรื่อยๆเลย ถ้างานของคุณดีอยู่แล้ว นะ มันสัปดาห์นี้มีแผ่วแค่2 วัน วันที่คุณไม่สบายใจวันที่คุณไม่มีอารมณ์หรือวันที่คุณไม่สบาย หรือต้องไปดูแลคนอื่น นอกนั้นดีกับทุกวัน วันที่ดีก็จะมีวันที่9วันที่10ไม่ค่อยดี11ดี12ไม่ค่อยดีถ้าโดยเฉพาะถ้าทะเลาะกับใครหรือเถียงกับใคร13 14 15ดีครับ นะมีคนช่วยเหลือมีคนให้คำปรึกษาที่ดีไปเปลี่ยนแค่ทัศนคติในตัวคุณเท่านั้น โอเคไหม ถ้ามีแฟนแล้วดูแลซึ่งกันและกันเข้าใจกัน ถ้าเพิ่งมีจะกลับมาคืนดีกันปรับความเข้าใจกันแต่ถ้าโสดจริงๆจะมีแฟนเข้ามาใหม่ นะ คนวันเสาร์ให้ระวังสุขภาพ ด้านบนหัวเนี่ยแฮงแมนเนี่ยห้อยหัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยห้อยหัว แล้วก็ ตรงนี้ติดกับไพ่ดาบ ให้ระวังเกี่ยวกับประจำเดือนช่องท้องหรือการอักเสบภายในช่องท้องจะเป็นท้องน้อยหรือมดลูกก็ได้ตรงนี้นะครับ ไอ้นี่จะหมายถึงสายตาก็ได้นะครับด้านบน ปวดหัวปวดตาประมาณนี้เซนส์แรงกล้า ทำให้ เลือกคบคนได้จะดีมาก นะ ให้เชื่อเซนส์ตัวเองเซนส์มันไม่ได้มาตลอดมันจะมาเป็นพักๆนะถ้าเราเลือกคบคนว่าเรารู้ว่าคนนี้ดีคนนี้ไม่ดี ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะพลาดได้ ถ้าหลงกลเขา นะให้เชื่อเซนส์แรกนะครับ ถ้าอันนี้ไม่ดีอย่าไปยุ่ง อะไรที่มันไม่ดีอย่าเข้าไปยุ่ง อย่า ดำเนินชีวิตตามคำพูดของใคร ให้เป็นตัวของตัวเองจะดีมากๆ เพราะพื้นฐานแล้วคนวันเสาร์สัปดาห์นี้เดือนนี้เป็นต้นไป เป็นจังหวะดีของคุณเนื่องจากมีไพ่ดาวอาทิตย์ นะไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเงินตราเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับหลายคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนในบ้านด้วยนะเนี่ยในเนี้ยถ้ามีพี่น้องมีญาติเนี่ย นะครับอันนี้จะมีปะทะคารมกัน เรื่องในบ้านเนี่ยหรือเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะถ้าคุณนิ่งไว้เฉยๆไว้ให้เวลามันจัดการอ่ะ ความจริงมันจะเปิดเผยมาว่าใครดีใครไม่ดี นะ สีเสริมดวงชะตาสัปดาห์นี้เป็นสี แดง สีส้ม และสีน้ำเงิน นะครับ แฟนถ้ามีแฟนเป็นระวังเรื่องสุขภาพนะได้ไพ่ธาตุดินพอดีเลย9กับ4เป็น9กับ4เป็นอะไรเป็น13อันนี้ดิน แต่ดินเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่อง ธาตุดินจะเกี่ยวกับเนื้อหนังผิวหนัง นะ ต้องดูแลกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะอาหารที่กิน น้ำที่ดื่มอันนี้บอกไว้อย่างนี้นะต้องดูแลพิเศษ ขอให้เจอช่องทางรักษาที่ดี นะ ความกังวลยังอยู่ในจิตใจของคนวันเสาร์สิ่งที่จะช่วยได้คือการทำสมาธิไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นเทพโอดิน ทำไมถึงหยิบมาบอกเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งสมองตำแหน่งหัวของคุณถ้าคุณมีความคิดลบ ไม่ดีแน่ แล้วนี่เป็นตำแหน่งใจ หัวใจเห็นไหมดาบแทงใจ มันจะคิดลบหน้ามุ่ยเครียดแค้นคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะ ตัดมันออกซะ นะตัดมันออกซะไม่งั้นเดี๋ยวความคิดมันร้ายๆมันคำพูดมันก็ออกร้ายๆหน้าก็จะร้ายๆ ไพ่ใบนี้จะหมายถึงเทพโอดินที่ ต้องการบรรลุ ธรรม ก็ไปปฏิบัติธรรมบนเขา ขึ้นไปบนเขาแล้วก็ห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ภาวนาไป พอผ่านไป9วัน9วันหรือ12วันก็บรรลุ แล้วก็ แก้ปัญหาชีวิตได้ เห็นไฟตรงนี้ไหมไฟตรงหัวเนี่ย ดวงเล็กๆเนี่ย มาโผล่เป็น The Sun เห็นปะไพ่มันต่อกัน เพราะนั้นขอให้คนวันเสาร์พิมพ์คำว่า ร้ายกลายเป็นดี นะครับถ้าใครดีอยู่แล้วให้พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้น คุณจะผ่านปัญหาได้ครับ เชื่อในตัวเองครับ เลขหน้าไพ่ เป็นเลข6 3 6 3 9 1